ฤกษ์ยามงามดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า หรือเจ้าสีหมอกนะครับ ที่แต่งในสไตล์ทัวริงนะ เรามาดูกันว่าเราอัปเดตอะไรเข้าไปบ้างให้กับเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่น่าสนใจ และมีอะไรบ้างที่ใช้ในการออกทริปนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง NoPlan Biker นะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะวันนี้เราก็กลับมารีวิวในส่วนของเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า หรือว่าเจ้าสีหมอกนะครับจากเดิมเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมครับที่ว่าแต่ง ซี ที หนึ่งสองห้า สไตล์ Touring ครั้งนี้เราอัปเดตของแต่งค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะฮะเยอะกว่า part แรกมากเลยนะถือว่ามากสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเติมอะไรเพิ่มเติมไปบ้างแต่ที่แน่ๆเลยอย่างเงี้ยเด่นชัดเลยก็คือตัวของท่อไอเสียนะฮะรวมถึงตัวถังน้ำมันนะที่เราผมเติมเข้ามานะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะที่เราเติมเข้าไปใหม่กับเจ้า ซี ที นะไปเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงแรกเลยก็คือช่วงของ part ด้านหน้านะเดี๋ยวผมรีวิวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเอาที่แต่งมาแล้วด้วยกับที่เติมเพิ่มเติมเข้ามานะอ่ะโอเคในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของการ์ดแฮนด์ของ Barkbuster นะครับนี่ก็เป็นชิ้นแรกเลยนะที่ผมซื้อมาจากศูนย์เลยนะครับและไหลมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวชิลหน้านะครับชิลหน้าก็เป็นสิ่งที่มีเดิมอยู่แล้วนะก็คือซื้อตอนช่วง part แรกอยู่แล้วนะครับก็เป็นชิลต่อมาจากตรงนี้นะครับตัวจับแฮนด์ลากมาเป็นชิลแต่ตอนนี้ผมเอาไป ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นฟิล์มสี smoke นะก็จะไม่ใช่สีใสเหมือนที่ผ่านมานะครับ ลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดด้านบนของ G-Craft นั่นเองนะครับและก็ไหลลงมาตรงนี้ก็จะเป็นการ์ดไฟหน้าของ G-Craft เช่นกันนะแล้วก็การ์ดล่างของ G-Craft และด้านในตรงนี้ก็จะมีในส่วนของบังแตร Revolution นะครับเป็นรูปตีนหมีนะแล้วก็เป็นตัดเป็นรูปคำว่า ซี ที หนึ่งสองห้า และมีสกรีนคำว่า Revolution นั่นเองนะงานของ Revolution สวยทุกอันเลยนะที่เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ part หน้าก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับไหลมาด้านข้างฝั่งนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Crash Bar ของร้าน K-Speed นะของ d e b o l u s นะครับและผมก็ใส่ในส่วนของกล่องเก็บเครื่องมือช่างนะครับหมุนออกมาเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็เก็บพวกกุญอ่ากรรไกร คีมประแจอะไรก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะอุปกรณ์กู้ชีพเราเวลาเราไปท่องเที่ยวนะอุปกรณ์สำรองที่เราจะต้องใช้นะครับของเดบูรัสก็จะมีตัวนี้ประกับกันล้มมาให้ด้วยนะครับเป็นชิ้นนี้นะมาด้านข้างอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวแป้นเหยียบเบรกนะครับของงานของ Revolution เช่นกันนะ และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาปิด ตัวน้ำมันเครื่องนะของ Revolution เหมือนกันนะตรงนี้ของ Gen สองนะครับไหลมาอีกนิดนึงนะครับข้างๆตรงนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของพักเท้าคนซ้อนนะครับของ Revolution เหมือนกันนะก็สามารถเปิดปิดได้ตรงนี้งานแข็งแรงมากบางงานก็จะจับตรงนี้ใช่ไหมครับแต่งานของ Revolution ก็คือจับตำแหน่งนี้เลยนะครับมันทำให้ไม่ยึดกับสวิงอาร์มมันก็จะไม่โยกเยกไปมาในส่วนของพักเท้าตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรา ใส่ในส่วนของงานแต่งของ Revolution แล้วก็คือฝั่งทางขวาเนี่ยมันหลุดหายไปแต่ว่าฝั่งนู้นยังมีอยู่เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ อ่ะข้างบนตรงนี้จะเป็นตะแกรงกันลายนะครับตะแกรงกันลายของแบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะเห็นว่าสวยดีผมก็เอามานะครับก็จำราคาไม่ได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวทุกชิ้นเนี่ยผมจะ ลงไว้ใต้คลิปให้นะครับ ขึ้นมาข้างบนในตรงนี้จะเป็นที่จับแก้วน้ำของ Motowolf นะครับสามารถขยายขนาดได้สามารถใส่แก้วพวก Amazon พวกอะไรอย่างนี้ได้นะนี่ใส่ปั๊บปิดเก็บ ล็อกจากด้านล่างตรงนี้นะครับมีการหมุนให้มันแน่นนะมันก็เคลื่อนไม่ได้ละนะครับต้องการคลายก็หมุนขวาออกสามารถปรับตำแหน่งขนาดได้เรียบร้อยตรงนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ ที่จับมือถือของ Quad Rock นะครับมีตัว Vibration นะครับตัว กันสั่นนะครับใครใช้ iPhone ต้องซื้อกันสั่นตัวนี้มาด้วยนะ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวจับบาร์กลางนะครับของ Motowolf นะตรงนี้นะก็สามารถที่ว่าใส่ของแบบอเนกประสงค์ได้อีกเยอะเลยนะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับสำรองนะตรงนี้จะมีไฟบอกโวลต์อ่าบอกค่าวัตต์ด้วยนะครับสามารถเปิดปิดได้และมีพอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ตนั่นเองนะ เลื่อนมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ล้านขวัญมอเตอร์ซาวเมื่อกี้ลืมให้ดูนะก็สามารถเปิดไฟเหลืองไฟขาวได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูโอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟสปอตไลท์ล้านขวัญมอเตอร์ซาวขนาดหกสิบวัตต์นะใครยังไม่เคยดูรีวิวนะผมทำรีวิวเต็มไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวลองไปหาดูนะตรงนี้เป็นชิ้นที่แพงที่สุดเท่าที่ตั้งแต่ซื้อมาก็เลยก็คือท่อโยชิมุระนะครับตัวแมกนัม ตัวคาร์บอน Kevlar นะครับใบนี้ราคาประมาณน่าจะ หมื่นเก้าพัน ถ้าจำไม่ผิดนะก็จะมีในส่วนของการ์ดตัวนี้มาให้นะครับเป็นการ์ดกันความร้อนแล้วก็การ์ดเนี้ยผมซื้อมาเองนะหาใน Shopee เอานะครับจริงๆถ้าเกิดของแท้เป็นคาร์บอนของมันประมาณ สามสี่ พันผมจะไม่ผิดนะซึ่งสำหรับผมคือมันแพงเกินไปและมันสั้นด้วยนะตัวปลายท่อนะครับเป็นตัวคาร์บอนนะครับโยชิมุระนะเห็นไหม โยชิมุระเป็นโลโก้สีทองนะครับตรงนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยนะก็จะช่วยทำให้ความร้อนนะมันไม่อังตรงนี้มากนะก็คือขับมาแล้วท่อไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดขับทางไกลมาก็อย่าไปโดนมันนะฮะ อ่ะชิ้นต่อไปเกือบลืมนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ อ่าโช้คของ Profender นะครับตัว Flash นะครับเห็นไหมเป็นสีเทานะครับสามารถปรับระดับได้เห็นไหมฮะสามารถหมุนปรับ rebound ได้แล้วก็ preload ได้นั่นเองนะครับในส่วนของเจ้า Profender นะโอเคต่อไปใกล้ๆเลยก็จะเป็นกันล้มท่อนะตัวนี้บอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆนะครับถ้าไม่มีตัวนี้มาเนี่ยผมล้มแปะไปรอบหนึ่งทำให้ท่อเนี้ยพังได้เหมือนกันนะครับมันช่วยกันเรื่องชุดสีตัวรถแล้วก็ท่อได้ดีมากนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนี่รอยล้มมาแล้วนะครับซ่อมโดยการแต้มสีไปนิดนึงนะขึ้นใหม่นิดนึงก็จะเป็นในส่วนของเบาะคนซ้อนนะครับเบาะคนซ้อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้มันเตี้ยมากผมไปหุ้มเบาะใหม่แล้วก็อุ้มหนังใหม่นะครับจนเป็นเบาะที่มีความหนามากขึ้นให้มันพอดีกับตัวของเบาะคนขี่นะส่วนเบาะคนขี่ก็ไปหุ้มหนังใหม่เหมือนกันนะครับตอนนี้หนังเป็นรูปแบบเดียวกันแต่แรกมันไม่ใช่หนังแบบนี้นะครับความสูงของนี้ผมปาดออกเล็กน้อยนะให้ระยะมันพอๆกับเบาะคนซ้อนนะคนซ้อนก็จะนั่งสบายขึ้นเนื่องจากว่าเบาะมีความหนามากขึ้นเห็นไหมครับทุกคนสูงขึ้นนะครับตรงนี้ใกล้ๆกันก็จะเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับตรงนี้มีประโยชน์มากนะผมก็เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆได้เยอะเลยนะครับนี่ที่ล็อกกุญแจที่อะไรนะเป็นกระเป๋ากันน้ำของอะไรสักอย่างของแบรนด์แบรนด์อะไรจำไม่ได้บอสมั้งเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้ทุกอันเลยนะครับใต้คลิปนะทุกคนไปเปิดดูได้นะ จากนั้นนะครับมาใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันสำรองนะครับสี่ลิตรนะครับอันนี้สั่งมาจากจีนเช่นกันนะสีดำโดยผมเนี่ยเจาะเข้ากับกล่องปี๊บเลยก็คือกล่องอ่าอลูมิเนียมนะตรงนี้นะเจาะเข้าแล้วก็ยึดได้เลยสามารถเปิดออกมาได้ออกมาใช้งานได้เคยใช้งานจริงมาแล้วนะครับแต่เวลาท่องเที่ยวจริงผมไม่ได้ใส่สี่ลิตรนะอาจจะใส่แค่หนึ่งลิตรสองลิตรเป็นสำรองเอาไว้นะครับเพราะหนึ่งลิตรสองลิตรก็ขับได้หลายกิโลแล้วนะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าโมโตวูฟนะครับเป็นปี๊บอลูมิเนียมขนาดสี่สิบห้าลิตรนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดที่พอเหมาะกับเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า นะไม่ใหญ่จนเกินไปนะวิธีการเปิดนะครับกดสลักปุ๊บดึง ดึงออกนะครับอ่าก็จะมีบุตัวของหนังตรงนี้มาให้สามารถเก็บเอกสารเก็บอะไรได้นะตรงนี้รกนิดหนึ่งนะพอดีเอาของถ่ายทำมานะครับขนาดสี่สิบห้าลิตรก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะสามารถวางของได้พอสมควรเลยครับวิธีเก็บก็ง่ายมากครับแค่เอาตัวสลักตรงนี้ครับไปคล้องตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ดึง ใช้กุญแจบิดล็อกได้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของการ์ดไฟท้ายของ G-Craft นะครับก็จะเป็นสไตล์เรียบๆสวยๆแบบนี้เลยทุกคนนะครับมันก็สวยงามดีนะผมไม่ชอบอะไรที่มันดูเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปี๊บผมไม่ได้ยึดกับตัว rack ที่เขาให้มานะครับผมซื้อ rack เสริมมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็น rack ที่ยกตัวสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเห็นไหมฮะอ่ามาดูจากด้านข้างตรงนี้ดีกว่านะครับตัว rack เนี่ยจะเป็น rack ที่เสริมยึดกับน็อตโดยตรงนะน็อตน็อตรูเดิมของเขาเลยนะครับที่มีมากับถาดใหญ่ของ ซี ที นะเพื่อยกระยะของกล่องให้สูงขึ้นคนซ้อนก็จะนั่งสบายขึ้นนะในบริเวณของกล่องเนี่ยเขาก็แถมในส่วนของเบาะพนักพิงของคนซ้อนให้ด้วยนะซึ่งมีโลโก้โมโตวูฟแบบนี้เลยทุกคนนะแต่อย่าไปหวังคาดหวังนะว่ามันจะนิ่มสบายนะครับเพราะมันเป็นเหมือนเป็นยางอะไรประมาณนี้นะต่อไปนะครับก็จะเป็นกระเป๋ากันน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับกระเป๋าเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเดินทางผมจะใช้กระเป๋าอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะ search รูปขึ้นให้ดูนะผมจะใช้กระเป๋ากันน้ำอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ถ้าเกิดใช้ในเมืองเนี่ยผมจะใช้กระเป๋าในรูปแบบนี้นะครับซึ่งมัดล็อกกับข้อนี้แต่การที่มันจะตั้งตรงแบบนี้ได้นะครับทุกคนต้องซื้อในส่วนของตัว rack ข้างของ G-Craft นะอันนี้มันใส่กระเป๋าอยู่มันมองไม่เห็นนะ rack ข้าง G-Craft จะยึดกับตำแหน่งนี้ครับอ่าเดี๋ยวมาดูนี่มีโลโก้ G-Craft อยู่ ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยว search รูปขึ้นให้ดูดีกว่านะ มันจะเป็น rack ยื่นออกมาตรงนี้นะครับ มีประโยชน์มากๆ มันทำให้ดัดทรงนะ กระเป๋ามันจะได้ไม่เทลงไปด้านล่างอย่างนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะมัดของมัดอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ ในส่วนของอ่าตัว rack อเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ ของ G-Craft นะ อ่ะ ขยับมาอีกนิดนึง ตรงนี้ใกล้จะหมดแล้วมั้ง <laughs> ตรงตำแหน่งนี้นะครับ นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือตัวพักเท้าของ G-Craft ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ G-Craft สิ Revolution นะครับ สวยมากๆนะครับ ชิ้นนี้นะผมชอบมากๆเลย เพียงแต่ว่าข้างขวามันหลุดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวงัดเกียร์นะ เป็นยางงัดเกียร์ของ Pro Taper นะครับ ก็เป็นยางช่วยทำให้เราไม่เจ็บเท้านะ เวลาที่เรางัดเกียร์ขึ้น อันนี้ในส่วนของพักเท้าก็เหมือนกันครับ Revolution นะ ฝั่งนี้นะ ต่อไปสติกเกอร์ <laughs> สติกเกอร์ที่ผมสั่งตัดเองไม่มีขายที่ไหนนะครับ ก็เขียนว่า ซี ที หนึ่งสองห้า NoPlan Biker มีที่ผมที่เดียวเท่านั้น อันนี้ออกแบบเองทำเองสั่งตัดเองนะครับ ไม่มีขายนะ ไม่อยากให้ใครเหมือนด้วย <laughs> ต่อไปนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของน็อตอุดจานไฟนะครับ ของ Revolution เหมือนกันนะ สองชิ้นนี้นะครับ ผมจำราคาไม่ได้ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็เป็นชิ้นที่ผมว่า เออ ดูดีสวยดีนะครับ สีดำนะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นกาบ อ่า น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรโซ่เราหรือไม่ใช่โซ่เราลิ้นเร่งหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ผมไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลนะ ครอบตรงนี้มันทำให้สายไฟตรงนี้ไม่รกรุงรังนะ เป็นของ Revolution เหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้สวยมากนะครับใกล้ๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่จับของ GoPro นะ ที่จับ GoPro ก็สามารถปรับขนาด ได้เห็นไหมฮะ ถ่ายมุมนี้ถ่ายขึ้นบนถ่ายล้อรถ ก็สามารถที่จะปรับได้อย่างตามใจเราเลยนะ แล้วก็หมุนขวาล็อกอย่างนี้ง่ายได้มากนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์ตรงนี้นะ หลายคนถามมาบอกโหพี่หาซื้อที่ไหนนะสติกเกอร์สีดำมันมีแต่แบบโลโก้แบบปัจจุบันนะ อันนี้ผมทำเองเหมือนกันนะครับ ทุกคนมันไม่มีขายนะ เป็นสติกเกอร์นะครับ ผมก็เอาสติกเกอร์ตัวให้เขาทำโลโก้ให้ใหม่ ให้งานมันออกมาดีนะครับ แล้วก็ไปสั่งทำมานะครับ ก็จะได้เป็นสติกเกอร์แบบ Honda Motor แบบคลาสสิกแบบนี้สีดำเลย เพราะว่าเดิมๆมันเป็นสีแดงเนาะ ผมเกือบลืมไปนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนล้อไปเรียบร้อยแล้วนะ ล้อของเราก็จะเป็นในส่วนของ อาร์ ซี บี นะครับ หรือว่า Racing Boy นะ ทำไมผมต้องเปลี่ยนล้อ คือไม่ได้ต้องการล้อสวยหรือว่าอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยล้อหลังตอนนั้นไปไปน่าจะไปเพชรบูรณ์มั้ง แล้วก็ล้อดุ้งเนาะ พอล้อดุ้งปั๊บสวยและทำไงดีนะครับ ให้เป็นตีล้อกลับมามันก็ก็ยากอยู่ เพราะงั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนล้อไปเลย ก็ได้ล้อในส่วนของ อาร์ ซี บี มานะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะ จำราคาไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ทำการขึ้นซี่ลวดใหม่หมดเลย ก็เลยต้องโดนเนี่ยล้อใหม่มาคู่หนึ่ง ประมาณนี้แหละหมดแล้วในส่วนของของแต่งผมว่ามันก็เต็มคันเลยนะครับทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคน หมดเยอะอยู่ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า ที่ผมใช้ในการออกทริปนะ ผมบอกเลยว่าทุกชิ้นที่ผมใส่เข้ามาเนี่ยได้ใช้งานจริงทุกชิ้นนะ และผมก็โอ้จะล้ม <laughs> และผมและผมก็ได้ใช้ในการเดินทางจริงเยอะนะ ล่าสุดที่ไกลสุดน่าจะไปที่ไหนนะ ที่ไหนนะเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์สี่ร้อยกว่ากิโลก็ขี่มาแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนท่อตัวนี้นะครับ อยากฟังเสียงกันไหมผมว่าทุกคนน่าจะอยากฟังเสียง อ่ะเดี๋ยวก่อนปิดคลิปเดี๋ยวผมจะอ่าให้ฟังเสียงแล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่ชอบสไตล์นี้นะ หรือต้องการของแต่งแบบชิ้นไหนราคาเท่าไหร่ลิงก์เท่าไหร่ ลงราคาลงลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ทุกคนลองไปดูที่ใต้คอมเมนต์นะ ก็ผมจะสั่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรแปะลิงก์ไว้ทุกชิ้นเลย อยากได้ชิ้นไหนก็ลองไปดูราคากันเองนะครับให้บอกราคาหมดเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel NoPlan Biker กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้านะครับ เราจะเอาเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า เนี่ยแบบไปเที่ยวที่ภาคเหนือของประเทศไทย และไปดูอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวรอชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้แค่นี้พอเดี๋ยวโดนด่า